ค้าได้ที่บูธวิกเตอร์วันนี้นะครับมีการจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับมากมายเลยนะครับ นักกีฬาที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามนะครับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่บูธวิกเตอร์เลยนะครับ อุปกรณ์แบดมินตันมีทุกประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าครับรองเท้า ไม้แบดนะครับถุงเท้า และอุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวกับแบดมินตันทั้งหมดเลยนะครับ สามารถสอบถามได้ที่บูธวิกเตอร์ได้เลยนะครับ เครื่องดื่มรอยัลดีนะครับนักกีฬาสามารถมารับได้ฟรีที่ด้านหลังโต๊ะกรรมการนะครับ เครื่องดื่มนะครับ เกลือแร่รอยัลดีนะครับนักกีฬาสามารถมารับได้ที่โต๊ะกรรมการครับ นักกีฬาและกองเชียร์ท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้แข่งนะครับ หรือยังไม่ได้เชียร์นะครับ หรือว่ารอกองเชียร์อยู่นะครับ สามารถใช้บริการ สำหรับ photo booth ของเรานะครับจะให้บริการนะครับเวลา สิบหกนาฬิกาถึงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกานะครับ นักกีฬาและกองเชียร์สามารถใช้บริการได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ประชาสัมพันธ์ถึงกองเชียร์นะครับและนักกีฬาอีกรอบนะครับ photo booth ของเรานะครับจะให้บริการนะครับถึงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา นักกีฬาและกองเชียร์ทุกท่านนะครับ สามารถใช้บริการได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายขอบคุณครับ แมตช์ที่ สองร้อยแปดสิบสาม ประเภทคู่มือเบาสนาม สิบเอ็ด คุณต้อมและคุณหมีภู จากทีมซอพบกับ แมตช์ที่ สองร้อยแปดสิบสาม ประเภทคู่มือเบาสนาม สิบเอ็ด คุณต้อมและคุณหมีภูจากทีมซอพบกับคุณอภิชาติและคุณปริพัฒน์จากทีมแบดโชคชัย กรรมการผู้ตัดสินคุณเน แมตช์ที่ สองร้อยแปดสิบสาม ประเภทคู่มือเบาสนาม สิบเอ็ด คุณต้อมและคุณหมีภูจากทีมซอพบกับ คุณอภิชาติและคุณปริพัฒน์จากทีมแบดโชคชัย กรรมการผู้ตัดสินคุณเน นักกีฬาลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบเอ็ด สนาม สิบเอ็ด และ สิบสอง จะอยู่ด้านนอกนะครับ นักกีฬาเดินออกไปจะอยู่ทางด้านขวามือ เดินตรงไปประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ จะเจอสนามฟุตซอลนะครับ สนามแบดมินตันจะอยู่ในสนามฟุตซอลนิดหน่อยนะครับ นักกีฬาสังเกตนะครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตย้ายแมตช์ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาแข่งขันในสนามที่ เก้า ครับ แมตช์ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ประเภทคู่มือเบา ย้ายมาแข่งในสนามที่ เก้า ครับ
ไปไหน ข้าวเย็นเลย ไหนอ่ะ พ่อจะกลับบ้านก่อนอ่ะ
ไปดูตะตำนานแข่งหรือว่าล่ะ
เปลี่ยนฝั่งผมมันจบแล้ว
เปลี่ยนฝั่ง ไม่จบวะ
ผมพลาดอีกเหรอ
แมตช์ที่ สองร้อยแปดสิบสอง ประเภทคู่มือเบา สนามหนึ่ง คุณเอสและคุณอิดจากทีมตีที่มือเจ็บที่คอ พบกับคุณแฟรงค์และคุณพาสต้า จากทีมระบบรางเทคโน กรรมการผู้ตัดสินคุณลีโอ แมตช์ที่ สองร้อยแปดสิบสอง ประเภทคู่มือเบา สนามหนึ่ง คุณเอสและคุณอิดจากทีมตีที่มือเจ็บที่คอ พบกับคุณแฟรงค์และคุณพาสต้า จากทีมระบบรางเทคโน กรรมการผู้ตัดสินคุณลีโอ
แพ้สามเลยเหรอ กูล้มสองรอบ ล้มไม่กูล้มแล้วแม่งเข้าเน็ตสองลูก ล้มได้แต้มสองรอบเลย เออ แต่ว่าได้แผลไม่ได้ชนะ
แมตช์ที่ สองร้อยแปดสิบสี่ แมตช์ที่ สองร้อยแปดสิบสี่ ประเภทคู่มือเบา สนาม สาม คุณอนุชาและคุณพิรวุฒิจากทีมต้นเต้ย พบกับคุณต้าและคุณกี้จากทีม เอ็น พี แบดมินตัน กรรมการผู้ตัดสินคุณต่อ แมตช์ที่ สองร้อยแปดสิบสี่ ประเภทคู่มือเบา สนาม สาม คุณอนุชาและคุณพิรวุฒิจากทีมต้นเต้ย พบกับคุณต้าและคุณกี้จากทีม เอ็น พี แบดมินตัน กรรมการผู้ตัดสินคุณต่อ นักกีฬาลงทำการแข่งขันในสนามที่ สาม ครับ แมตช์ที่ สองร้อยแปดสิบห้า ประเภทคู่มือเบา สนาม ห้า คุณภูมิพัฒน์และคุณอภิสิทธิ์จากทีมหวานเจี๊ยบแบดมินตัน พบกับคุณเดฟและคุณคอปเตอร์ จากทีมซอและทีม เค ที พี กรรมการผู้ตัดสิน แม่เอ แมตช์ที่ สองร้อยแปดสิบห้า ประเภทคู่มือเบา สนาม ห้า คุณภูมิพัฒน์และคุณอภิสิทธิ์จากทีมหวานเจี๊ยบแบดมินตัน พบกับคุณเดฟและคุณคอปเตอร์ จากทีมซอและทีม เค ที พี กรรมการผู้ตัดสินแม่เอ นักกีฬาลงทำการแข่งขันในสนามที่ ห้า แมตช์ที่ สองร้อยแปดสิบหก ประเภทคู่มือ S ลบ สนาม แปด ขออนุญาตข้ามแมตช์ที่ สองร้อยแปดสิบหก ออกไปก่อนนะครับ เนื่องจากเป็นนักกีฬาติดการแข่งขันครับ
กลับเลยไหมนี่ ฮะ หรือว่าไปตีไหนบ้างวันนี้
แมตช์ที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ประเภทคู่มือ S ลบ สนาม แปด แมตช์ที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ประเภทคู่มือ S ลบ สนาม แปด คุณพัชรพลและคุณพิทักษ์จากทีม พี ที โนเนม พบกับคุณอายและคุณหมูหวานจากทีมซอ กรรมการผู้ตัดสินคุณคอม แมตช์ที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ประเภทคู่มือ S ลบ สนาม แปด คุณพัชรพลและคุณพิทักษ์จากทีม พี ที โนเนม พบกับคุณอายและคุณหมูหวานจากทีมซอ กรรมการผู้ตัดสินคุณคอม นักกีฬาลงทำการแข่งขันในสนามที่ แปด
เอาไอปอซื้อยัง
เนี่ยตอนนี้
เสร็จแล้ว เอาโอเค โอเค อะไร
เชื่อ
ครับว่าจะได้ใส่ได้ คือนะครับมันจะแน่นอย่างเงี้ยยัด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  ก็เป็น
อุ้ยมันไม่น่าเลยว่ะอุ้ยเมื่อไหร่วะจะเลิก รีบเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขำอ่ะถึงข่าวเรามั่ง
ไม่
ถึงข่าวเรามั่ง
เข้าใจได้เลยตรงเนี้ย
ขออนุญาตเลื่อนแมตช์ที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ออกไปก่อนนะครับเนื่องจากนักกีฬาติดทำสนามนะครับ ขอเลื่อนแมตช์ที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ออกไปก่อนนะครับ เนื่องจากนักกีฬา
ไรไม่ไรนิดเดียว
ติดทำสนามในสนามที่ สี่ อยู่ครับ
ไม่ได้เลย
แมตช์ที่ สองร้อยแปดสิบแปด ประเภทคู่มือ S ลบในสนามที่ แปด คุณแม็กคุณบูม จากทีมหวานเจี๊ยบแบดมินตัน พบกับคุณนินคุณโจลี่จากทีมแคคูน บี ซี ลงทำการแข่งขันในสนามที่ แปด กรรมการผู้ตัดสินคุณทอมครับ แมตช์ที่ สองร้อยแปดสิบแปด ประเภทคู่มือ S ลบในสนามที่ แปด คุณแม็กคุณบูมจากทีมหวานเจี๊ยบแบดมินตัน พบกับคุณนินคุณโจลี่จากทีมแคคูน บี ซี ลงทำการแข่งขันในสนามที่ แปด กรรมการผู้ตัดสินคุณทอมครับ
ไอเดียดีแล้วไอเดียดีแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นิดเดียว คนนี้คนนี้คือป้า จริงเหรอ นั่นแหละ ก็มาเชียร์พี่ พี่ถูกแล้วที่พี่เจอกัน
แมตช์ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า ประเภทคู่มือ S ลบในสนามที่ เจ็ด คุณตั้งฉายขุนเพชรจากทีมซอพบกับคุณวิสกี้คุณวิสตาจากทีมคู่รักนักแบดลงทำการแข่งขันในสนามที่ เจ็ด กรรมการผู้ตัดสินคุณน็อตครับ แมตช์ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า ประเภทคู่มือ S ลบสนาม เจ็ด คุณตั้งฉายขุนเพชรจากทีมซอพบกับคุณวิสกี้คุณวิสตาจากทีมคู่รักนักแบดลงทำการแข่งขันในสนามที่ เจ็ด ขออนุญาตเลื่อนแมตช์ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า ออกไปก่อนนะครับเนื่องจากนักกีฬาติดทำสนามครับขอเลื่อนแมตช์ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า ออกไปก่อนนะครับ
นิดเดียวนิดเดียว รายการแบบ รายการ
แมตช์ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง ประเภทคู่มือ S ลบสนาม เจ็ด คุณแจ็คคุณตุ้ยจากทีมแจ็คพบกับคุณพิกเลตคุณอานินจากทีม ดี เอฟ ซี ลงทำการแข่งขันในสนามที่ เจ็ด กรรมการผู้ตัดสินคุณน็อตครับ แมตช์ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง ประเภทคู่มือ S ลบสนาม เจ็ด คุณแจ็คคุณตุ้ยจากทีมแจ็คพบกับคุณพิกเลตคุณอานินจากทีม ดี เอฟ ซี ลงทำการแข่งขันในสนามที่ เจ็ด กรรมการผู้ตัดสินคุณน็อตครับ